ผมโชคดีได้ลูกดีเพียงแต่ว่าเบสอ่ะเขาพูดว่านะครับไปฟังดีนะครับพี่น้องชาวเน็ต ชาวชาวเน็ตนะ <laughs> ผมว่าพี่น้องฉลาดกว่าผมเยอะนะครับผมไปฟังดูแล้วนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยไปทำเรื่องมาสองเรื่องติดแล้วเรื่องคดีลอตเตอรี่นะครับแล้วก็เรื่องเด็กสิบเจ็ดนะครับอย่าให้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้น
เรียกได้ว่าเป็นดราม่าร้อนแรงค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่เบสคำสิงห์ได้ไปออกรายการแฉ และไปพูดในทำนองที่ว่าตัวเองนั้นรู้สึกเหนื่อยมากที่คอยจัดการเรื่องต่างๆให้พ่อที่ผ่านมา และถ้าหากต่อจากนี้ต่อไปมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับพ่ออีก จบจากโปรเจกต์เด็ก สิบเจ็ด ปี หลังจากนี้เบสไม่ขอรับผิดชอบ ไม่ขอช่วยอะไรแล้ว เบสอยากไปใช้ชีวิตบ้างซึ่งจากคำพูดดังกล่าวก็แน่นอนว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย ในเรื่องของความกตัญญูที่ลูกควรมีต่อพ่อแม่ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมสมรักได้อัดคลิปถึงดราม่าที่เกิดขึ้นผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยได้กล่าวว่าสำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไปคนละทิศคนละทาง ผมกับลูกสาวน้องเบส จริงๆผมไปย้อนฟังเทปที่ออกเบสก็ไม่ได้มีการพูดผิดอะไรตรงไหน ลูกผมดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้องเบสหรือว่าน้องโบ๊ท ผมโชคดีได้ลูกดี แต่เบสเขาพูดว่าไปฟังอีกทีนะ พี่น้องชาวเน็ต ผมว่าพี่น้องชาวเน็ตฉลาดกว่าผมเยอะ เขาบอกว่าผมเนี่ยไปทำเรื่องอยู่สองเรื่อง เรื่องคดีลอตเตอรี่ แล้วก็เรื่องคดีเด็ก สิบเจ็ด อย่าให้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้น ถ้ามีเรื่องใหม่เกิดขึ้น เขาไม่รับผิดชอบแล้ว มันเหนื่อย มันก็สมควรแล้ว คนเป็นพ่อสองเรื่องก็รู้ว่าครอบครัวนั้นหนักอยู่ แล้วจะไปมีเรื่องอีก ตอนนี้ก็ระวังตัวอยู่
สวัสดีครับ ครับสำหรับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นไปคนละทิศคนละทางครับผมกับลูกสาวครับน้องเบสจริงๆแล้วผม ไปย้อนฟัง ไปย้อนฟัง เทปที่ออกครับ เบสก็ไม่ได้ผิดตรงไหนครับลูกผมมาดีอยู่แล้วไม่ว่าเป็นน้องเบสน้องโบ๊ทครับสุดยอดอยู่แล้วนะครับ เก่งผมโชคดีได้ลูกดีเพียงแต่ว่าเบสอ่ะเขาพูดว่านะครับไปฟังดีนะครับพี่น้องชาวเน็ต ชาวชาวเน็ตนะ <laughs> ผมว่าพี่น้องฉลาดกว่าผมเยอะนะครับผมไปฟังดูแล้วนะครับเขาบอกว่าผมเนี่ยไปทำเรื่องมาสองเรื่องติดแล้วเรื่องคดีลอตเตอรี่นะครับแล้วก็เรื่องเด็กสิบเจ็ดนะครับอย่าให้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้นถ้ามีถ้ามีเรื่องใหม่เกิดขึ้น เขาไม่รับผิดชอบเลยเขาเหนื่อยมันก็สมควรแล้วนะครับคนเป็นพ่อสองเรื่องก็รู้ว่าลูกหนักครอบครัวหนักแล้ว นะครับจะไปมีเรื่องอีก ตอนนี้ก็ระวังตัวอยู่นะครับตอนนี้ก็มาสอนมวยที่ค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าของเฮียตีที่สะพานควายแล้วก็ที่หาไทยราชของพี่อัจฉริยะนะครับ อัจฉริยะก็มาทำมวยก็สับไปสับมาก็มี มาสอนมวยนะครับ แล้วก็ไม่ได้รบกวนลูกสาวแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องเด็ก เรื่องลอตเตอรี่นะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับเบสก็สำรอง จ่ายไปบ้างนะครับแต่ไม่ถึงยี่สิบล้านนะครับไม่ถึงยี่สิบล้านนะครับแล้วก็ ส่วนคดีเด็กสิบเจ็ดนั้นนะครับผมก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ กระบวนการที่สู้คดีอยู่นะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบนะครับยังไม่จบก็มั่นใจอยู่นะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าไม่มีสมรักในวันนั้นแล้วลูกๆจะมีวันนี้ไหมลองคิดกลับกันดูเป็นเพราะรายการทีวีจ้างเด็กๆไปออกรายการเอาเรื่องของพ่อมาให้ลูกเสนอขายข่าวน่ะ ดีแล้วรู้จักคิดสมเอ้ยสงสารลูก หัวใจพ่อที่มีให้ลูกมันบริสุทธิ์รักจากใจจริงนับถือครับ คนที่มาด่าสมรักผมถามจริงๆคุณทำชื่อเสียงให้ประเทศเท่าเขาไหมส่วนที่ผมก็ว่าผิดก็ว่ากันไปตามผิดทำไมต้องด่าผมว่ามันเกินไปก็นึกถึงตอนที่เขาคว้าเหรียญทองที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศมันจะมีสักกี่คนทำได้อย่างน้อยก็ให้เกียรติกันบ้างนอกจากนี้ยังมีคลิปค่ะคุณผู้ชมที่สมรักไปถามลูกชายหรือว่าน้องโบ๊ทบอกว่าจะเลิกดูแลพ่อแล้วหรอปล่อยให้พ่อนอนวัดแล้วหรอโดยโบ๊ทก็ชี้ไปที่หน้าตนเองค่ะแล้วก็บอกว่าหน้าเหมือนกันไหมถ้าหน้าเหมือนกันเนี่ยก็ยังเป็นพ่อลูกกันอยู่ก่อนที่สมรักจะบอกว่าอย่าไปเชื่อข่าวเยอะ
ไหนไหน เฮ้ยมานี่เนี่ย
ครับ
ไหนจะเลิกดูแลพ่อแล้วเหรอเนี่ยปล่อยพ่อนอนวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหม หน้าเหมือนกันไหม
เฮ้ยจะปล่อยพ่อนอนวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหม
จะจะปล่อยพ่อเข้าเข้าบ้านอะไรเข้าวัดแล้วเหรอ
หน้าเหมือนกันไหมหน้าเหมือนกันไหม
ครับ
ก็ยังเป็นพ่อลูกกันอยู่
อย่าไปเชื่อข่าวเยอะใช่ไหมบอส อย่าไปเชื่อข่าวเยอะ มุกมุก มุกนี้แรงนะมุกนี้สะเทือนทั้งประเทศเลย
สะเทือนดิใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออก็ว่าอ่านไปอ้าวไป ไอ้ดอดิดอดิ ดอดิ ร้อยทีถึงไหมร้อยทีอ่ะมาร้อยทีร้อยที
ไขว้หน่อยไขว้ไขว้ไขว้หน่อย
หนึ่งสองสามเออลูกสูงกว่าดิเอออ้าวอ้าว
เอ้ย
โอ้มันหล่อเว้ย
เออ
โตยิ่งหล่อ
ไขว้หน่อยไขว้หลังหน่อย
แล้วแขนเออ
เอ้ย
อ้าว
เอ้ย
โอ้ฟอร์มดีฟอร์มดี
เอ้ย
อ้าวไม่ได้โม้นี่แหละครับนี่เลยครับ
เออ